หลังจากที่เรารู้จักหน้าตาของเจ้า Microsoft To Do แล้วนะคะ และเราสามารถลองเช็คได้แล้วว่า เมื่อเราเปิด Microsoft To Do นะคะ มันสามารถไปเชื่อมโยงไปยัง Outlook Online ได้ไหม แล้วจาก Outlook Online ได้เชื่อมโยงกลับมาที่ Microsoft To Do ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มงานกันนะคะ วิธีการเพิ่มนะคะ เราก็เปิดเจ้าตัว To Do ขึ้นมานะคะ สมมุติว่า My Day ของเราคือวันนี้นะคะ เราจะมีงานอะไรบ้างนะคะ เราก็คลิกที่ My Day นะคะMy Day คือในแต่ละวัน เช่น เราจะกำหนดวันนี้นะคะ มันก็จะแจ้งว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรนะคะ เราก็คลิกที่คำสั่ง add a task ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นการเพิ่มงานนะคะ เราก็คลิกลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์งานของเราที่จะทำภายในวันนี้นะคะพิมพ์ลงไปนะคะสมมุติว่าเราพิมพ์ว่าวันนี้เราจะทำการสร้างสไลด์การสอนวิชา PowerPoint 2016 บอกบนที่ 1 ถึง 3 นะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Add ตรงนี้นะคะ เป็นการเพิ่มนะคะ Add ลงไปแต่ว่าเราจะมีงานเพิ่มขึ้นมานะคะ เราก็คลิก Add a task นะคะ สังเกตว่าตรง My Day ของเราเริ่มมีเลขปรากฏขึ้นมาแล้ว แปลว่า My Day ของเราตอนนี้มี 1 รายการที่เราจะต้องทำแล้วนะคะเราอาจจะมีงานที่ 2 ที่ได้มาแล้วก็มาพิมพ์เอาไว้ก่อนนะคะพิมพ์เสร็จเราอาจจะกด Enter ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะพอเรากด Enter แล้วนะคะ ก็จะมี task ของเราขึ้นมานะคะ เป็น task ที่ 2 ว่า My Day นะคะ My Day จะมีงานของเราอยู่ 2 งานนะคะ เห็นไหมคะ การสร้างไม่ยากบอกแล้วว่าจริงๆ เจ้าตัว Microsoft To Do ใครๆก็ใช้ได้ค่ะ แต่อยู่ที่เราว่าเราจะนำไปใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรามีการเพิ่ม task มาแล้วนะคะ เราก็ไปดูที่ My Day นะคะ เมื่อกี้เราเพิ่มที่ task ลงไปตรง My Day นะคะวันนี้นะคะจะมีอยู่ 2 งานนะคะ แต่ถ้าเป็น task ที่ด้านล่างสังเกตไหมคะ จะเป็นเลขอะไรคะ เลข 3 นะคะ บางคนบอก อ้าว เมื่อกี้เราสร้างไว้ 2 ทำไมมันกลายเป็น 3 นะคะ อันนี้รวมมาจากงานที่เราสร้าง task ใน Outlook ด้วยนะคะ สร้างงานใน Outlook นะคะ ถ้าเราคลิก Task ตรงนี้ Task ที่ด้านล่างตรงนี้ที่มีเลข 3 นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนสรุปว่างานทั้งหมดของเราจริงๆมี 3 งานนะ แต่วันนี้เราตั้งไว้ 2 งานนะคะ งานเดิมก็คืองานที่เราสร้างมาก่อนหน้านี้สมมติว่าชื่ออัปเดตสไลด์ Outlook Online นะคะ ถ้าเราจะกลับเข้าไปดูที่ตัว Outlook นะคะก็คลิกที่เป็น Outlook ตรงนี้ที่เป็นรูป email นะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกลงไป รอสักครู่นะคะ ให้ตัว Outlook โหลดนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน Outlook แล้วนะคะ ให้สังเกตที่ด้านบนมุมขวาตรงนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะมีไอคอนนะคะของตัวแอปพลิเคชันอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะ มีแชทเห็นไหมคะ มี OneNote นะคะ OneNote แล้วก็จะมีอะไรคะ My Day ของเรา คุ้นๆไหมคะ My Day ของเราเมื่อกี้ที่เราสร้างจากอะไรคะ จากเจ้าตัว Microsoft To Do ค่ะ ถ้าเราลองคลิกลงไปดูนะคะ คลิก สังเกตไหมคะว่าตรงส่วนนี้นะคะ เมื่อเราคลิกลงมาแล้วก็จะไปตรงแท็บที่ชื่อว่าอะไรคะ To Do นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการสรุปงานไว้ให้เรานะคะว่างานของเรานะคะที่สร้างมาจากทั้งใน To Do และในตัว Outlook ออนไลน์นะคะ ก็จะรวมงานกันอยู่ตรงนี้ทำให้เราทราบว่าตอนนี้งานจริงๆของเรามีทั้งหมดอยู่ 3 งานนะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะเพิ่ม Task แต่เราเพิ่มจากในตัว Outlook นะคะ เมื่อเราคลิกตรงนี้นะคะ คลิกที่คำสั่ง To Do เข้ามาแล้ว สังเกตตรงนี้จะเป็นหัวข้อ Task ใช่ไหมคะ และก็จะมีคำสั่งอะไรคะ add a task นะคะสมมุติเราลอง add a task ตรงนี้นะคะ คลิกนะคะ แล้วเราลองเพิ่มข้อมูลลงไปเราลองเพิ่มงานของเราไปนะคะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ enter นะคะ สังเกตตอนนี้นะคะ เราได้มีการเพิ่มงานของเราลงไปแล้วนะคะ เป็นงานที่ 4 นะคะ ถ้าเราจะกลับไปที่ To Do ของเรานะคะ เราก็ไปคลิกที่ตรงไหนคะ จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่อะไรคะ To Do ค่ะ เพื่อจะกลับไปยังตัวโปรแกรม To Do นะคะ รอสักครู่ค่ะ สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นคะ My Day ของเรามีงานเพิ่มไหม ไม่มีนะคะ เพราะ My Day นี้เป็นการสร้างที่อยู่ใน To Do แล้วบอกว่าเป็นงานที่เราจะทำวันนี้นะคะ แต่มันจะไปรวมอยู่ที่อะไรคะ ที่ Task ด้านล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ Task ด้านล่างตรงนี้เป็นเลข 4 หมายความว่า Task ตรงนี้จะรวมงานทั้งใน Outlook นะคะ และในตัว To Do นะคะ ถ้าเราคลิกสังเกตไหมคะว่าจะมีงานที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้ก็คืออัปเดตสไลด์ PowerPoint เห็นไหมคะ นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของเจ้าตัว To Do นะคะ ถ้าเรา ไม่เปิด Outlook ใช่ไหมคะ เราก็มาเปิด To Do แล้วเช็คงานได้นะคะ คือเราใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวเดียวแล้วเราสามารถเช็คงานได้ทั้งในตัว Outlook กับในตัว To Do นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดคอร์สฉบับเต็มได้ที่ใต้ description